สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนโรงเรียนเทศบาลบ้านเขานิเวศ จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศกิจกรรม workshop รวมพลังปลูกจิตสำนึกลดขยะในโรงเรียนและชุมชน มุ่งสู่สังคมสะอาดแบบยั่งยืน โครงการ Zero Waste School
โดยมีนายพินิจ ตันกุล นายกเทศมนตรีเมืองระนอง เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยตัวแทนจากภาครัฐ ภาคเอกชน เครือข่ายความร่วมมือคณะครูและนักเรียนเข้าร่วม มีวัตถุประสงค์เพื่อดำเนินโครงการ Zero Waste School ภายใต้ความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนในจังหวัดระนอง พร้อมลงนามในบันทึกข้อมูลความร่วมมือ เจ็ด หน่วยงาน เพื่อเสริมสร้างสภาพแวดล้อมที่สะอาดขึ้น และให้ทุกคนตระหนักถึงปัญหาของขยะที่มีจำนวนมากขึ้น ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อตนเองและครอบครัวอย่างคาดไม่ถึง เพื่อสร้างจิตสำนึกและส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการรักษาสิ่งแวดล้อมให้แก่เด็กและเยาวชนในสถานศึกษา
กิจกรรมฐานการเรียนรู้ แปด ฐานได้แก่
ฐานที่ หนึ่ง กิจกรรมมาคัดแยกขยะกันเถอะ โดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองระนอง ฐานที่ สอง กิจกรรมการรีไซเคิลโดยไทยโอเชียนแมททีเรียล ฐานที่ สาม กิจกรรมเดาซิฉันอยู่ที่นี่ไปอีกนานเท่าไหร่ โดย ไอ ยู ซี เอ็น องค์กรระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ
เดี๋ยวฟังพี่วิทยากรจะเฉลยเริ่มตั้งแต่ ห้า วันถึง หนึ่งเดือน
อ่าบอกว่าอะไรว่าใครจับต้องเลยนะคะอ่า สองถึงสี่อาทิตย์ไม่มีเลย ถัดไปสามปี คือ
ฐานที่ สี่ กิจกรรมคุณยายจ่ายตลาดเลือกซื้อขยะอันตราย โดยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดระนอง ฐานที่ ห้า กิจกรรมผู้พิทักษ์ท้องทะเล โดยมูลนิธิแจนแอนด์ออสการ์ ฐานที่ หก กิจกรรมเปลี่ยนขยะให้เป็นทอง โดยวิสาหกิจชุมชนรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อมจังหวัดระนอง ฐานที่ เจ็ด กิจกรรมถังขยะเปียกรักโลก โดยทีมงานโรงเรียนพอเพียงท้องถิ่น
เสร็จแล้วเราปลูกพืชทับได้เลยค่ะ พืชที่เราปลูกเนี่ยจะเจริญเติบโตงอกงามได้ดีมาก เพราะว่าดินตรงนั้น
ฐานที่ แปด กิจกรรมธนาคารขยะเวสต์แบงก์ โดยทีมงานธนาคารขยะโรงเรียน
ได้นะคะโอเค สีแดงถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นอะไรคะ เปลือกไข่ครับ เปลือกไข่ เปลือกไข่เป็นขยะประเภทไหน ขยะเปียกครับ ขยะเปียกสีอะไรคะ ข้างในตอบหน่อย สีเขียวถูกต้องค่ะ
โครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School โรงเรียนเทศบาลบ้านเขานิเวศน์ ได้ปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีให้เกิดขึ้นในตัวของนักเรียน เพื่อนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ที่บ้าน และขยายสู่ชุมชนต่อไป เกิดความยั่งยืนในการปฏิบัติเชิงประจักษ์ รวมพลังปลูกจิตสำนึกลดขยะในโรงเรียนและชุมชน มุ่งสู่สังคมสะอาดแบบยั่งยืน